16 ทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับอวกาศที่น่าสนใจที่สุด ทฤษฎีสมคบคิดถือว่าเฟื่องฟูมากๆในยุคที่อินเทอร์เน็ตเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งหลายๆทฤษฎีก็มีความน่าสนใจ หลายๆทฤษฎีก็ชวนอ้าปากค้าง บางทฤษฎีก็เลอะเทอะเกินจะบรรยาย แต่วันนี้hon hot จะขอรวบรวมทฤษฎีที่เกี่ยวกับอวกาศ ส่วนจะน่าสนใจ อ้าปากค้าง หรือเลอะเทอะ ลองไปตัดสินกันเอาเองนะคะ 1. ดาวเทียมอัศวินดำ ภาพวัตถุประหลาดสีดำที่ถูกถ่ายได้ในปี 1998 นี้ ถูกเชื่อว่าเป็นดาวเทียมอัศวินดำที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ต่างดาว โดยมันโคจรรอบโลกมานานกว่า 13,000 ปีแล้ว นักทฤษฎีอ้างว่า ดาวเทียมดวงนี้เป็นแหล่งที่มาของสัญญาณต่างดาว ที่ถูกพบโดยนิโคลา เทสลาในปี 1899 ส่วนนาซาอ้างว่ามันคือขยะอวกาศชิ้นหนึ่งเท่านั้น 2. อะไรบดบังแสงของดาวฤกษ์ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามีอะไรบางอย่างที่ปิดกั้นแสงประมาณ 20% จากดาวฤกษ์ที่อยู่ในกลุ่มดาวหงส์ทำให้จู่ๆแสงก็หายไปราวๆ 5-80 วัน แล้วก็กลับมาสว่างใหม่ นักดาราศาสตร์บางคนเชื่อว่าน่าจะมีสิ่งก่อสร้างบางอย่างโคจรอยู่รอบดาวดวงนี้ และดูดเอาแสงจากดาวไปเป็นพลังงาน โดยมันถูกตั้งชื่อว่า Dyson Swarm 3. สัญญาณวิทยุ สัญญาณวิทยุที่ไม่เคยถูกค้นพบมาก่อนนี้ ถูกตรวจจับได้โดยโครงการเซติเมื่อปี 2004 ถึงแม้มันจะไม่ดังเท่ากับสัญญาณวาวที่ถูกค้นพบในปี 1977 แต่มันก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์งุนงงจนทุกวันนี้ โดยมันถูกประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน และถือเป็นสัญญาณลึกลับที่มีโอกาสมาจากสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาจากต่างดาว 4. โครงการโซลาร์วาเดน ในปี 2002 แกรี่ แมคคินนอน แฮกเกอร์ชาวอังกฤษ ได้เจาะเข้าฐานข้อมูลคอมพิวเตอร์ขององค์การอวกาศของสหรัฐอเมริกา และพบรายชื่อเจ้าหน้าที่นอกโลก ซึ่งไม่ใช่รายชื่อนักบินอวกาศที่เรารู้จัก อีกทั้งเอกสารยังระบุเรื่องราวเกี่ยวกับการขนส่งยานอวกาศ และอ้างอิงไปถึงโครงการลับที่มีชื่อว่าโซลาร์วาเดนที่ดูเหมือนอเมริกาจะมีการสร้างฐานลับที่ไหนสักแห่งในอวกาศ และไม่รู้ว่ากำลังทำสงครามกับใคร แต่ที่แน่ๆ ถ้าพบว่าแมคคินนอนผิดจริง เขาต้องเผชิญการติดคุกถึง 70 ปี 5. Majestic 12 Majestic 12 หรือ MJ12 คือชื่อรหัสลับของคณะกรรมการลับของหน่วยงานวิทยาศาสตร์ ทางการทหารและรัฐบาลที่ถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1947 โดยประธานาธิบดีทรูแมน โดยมีจุดประสงค์เพื่อซ่อมแซมยานอวกาศจากต่างดาวที่ตกลงบนพื้นโลก ซึ่งในบางครั้ง FBI จะทำงานร่วมกับ MJ12 อย่างในโปรเจกต์ Grudge และโปรเจกต์ Blue Book 6. ดาวมรณะ การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของสิ่งมีชีวิตในแต่ละยุคสมัยที่ผ่านมาไม่ใช่เหตุบังเอิญ เพราะในทุกๆ 29 ล้านปี ดาวแคระน้ำตาลนามว่าเนเมซิสจะโคจรเข้ามาในระบบสุริยะจักรวาลใกล้กับดวงอาทิตย์เพียงแค่ 1.5 ปีแสง ส่งผลให้เกิดพายุดาวหางถล่มระบบสุริยะชั้นใน รวมถึงโลก และเมื่อถึงเวลานั้นอีกครั้ง มนุษยชาติจะถึงจุดจบแน่นอน จนมันได้ฉายาว่า ดาวมรณะนั่นเอง 7. แสงของสิ่งมีชีวิตต่างดาวบนดาวเซเลส เซเลสเป็นดาวเคราะห์น้อยดวงใหญ่ที่สุด และเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะชั้นใน โดยภาพถ่ายที่เห็นแสงสว่างประหลาดนี้ ถูกถ่ายโดยยานดาวของนาซาที่โคจรอยู่รอบเซเรส หลายคนเชื่อว่าแสงประหลาดนี้อาจเป็นฐานทัพของมนุษย์ต่างดาว ในขณะที่นาซายังไม่แน่ใจสักทีเดียว แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นเกลือผสมแร่จำพวกโลหะ สะท้อนกับแสงอาทิตย์ 8. ยานทดสอบ เครื่องบินรุ่นทดลองที่ใช้เวลา 600 วัน โคจรรอบโลกอย่างเงียบๆ และนาซาก็ไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไม บางคนเชื่อว่ามันถูกออกแบบมาอย่างลับๆ ในช่วงสงครามเย็น เพื่อใช้ยิงนิวเคลียร์ อีกทฤษฎีหนึ่งเชื่อว่ามันถูกส่งไปทดสอบการขับเคลื่อนเทคโนโลยีชั้นสูง ที่ดัดแปลงมาจากยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว 9. การลงจอดบนดวงจันทร์ นี่คือทฤษฎีที่เกี่ยวกับอากาศที่มีคนพูดถึงมากที่สุด โดยนักทฤษฎีเชื่อว่าการลงจอดของยานอพอลโลบนดวงจันทร์เป็นเรื่องหลอกลวง และถูกจัดฉากโดยนาซาเพื่อหวังผลทางการแข่งขันด้านโครงการอวกาศกับรัสเซียในช่วงสงครามเย็น 10. เหตุการณ์ UFO ในเมืองออโรรา ในปี 1897 ได้เกิดเหตุ UFO ลำหนึ่งตกในเมืองออโรรา รัฐเท็กซัส หนังสือพิมพ์รายงานว่าพบนักบินในยานลำนั้นเพียงคนเดียว และศพของเขายังไม่ได้รับความเสียหายใดๆ จนเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่คนที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ จนกระทั่งในปี 2008 มีคนพบหลุมศพในบริเวณดังกล่าว แต่สภาพไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นศพของอะไรกันแน่ 11. ภารกิจโรเซตตา ในปี 2014 ยานโรเซตตาได้ไปถึงดาวหาง 67P โดยใช้เวลาเดินทางนานกว่า 10 ปี แต่นักทฤษฎีกลับเชื่อว่าจริงๆ แล้ว 67P ไม่ใช่ดาวหางแต่อย่างใด แต่มันคือยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว โดยทางนาซาสามารถจับสัญญาณลึกลับที่มาจากดาวหางดวงนี้ได้ และการส่งโรเซตตาไปครั้งนี้ กลับไปเจอสิ่งก่อสร้างจากต่างดาวแทน จึงอ้างว่ายานโซเรตตาได้พุ่งชนดาวหางไปเรียบร้อย 12. จานบินถูกพบผ่านการถ่ายทอดสด ในปัจจุบันนี้เราสามารถชมการถ่ายทอดสดบนสถานีอวกาศ ISS ได้ แต่คนตาดีก็สังเกตเห็นว่ามักจะมีวัตถุประหลาดที่ดูไม่เหมือนอากาศยานใดๆบนโลกนี้ บินผ่านกล้องไปบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นวัตถุแปลกๆสีเทา จานบินที่บินกันเป็นรูปแบบถึง 6 ลำ รวมไปถึงจานบินขนาดใหญ่ที่ถูกเชื่อว่าเป็นยานแม่อีกด้วย 13. นักบินอวกาศโบราณ นักทฤษฎีหลายคนเชื่อว่า มนุษย์ต่างดาวได้นำวิทยาการก้าวหน้ามามอบให้กับมนุษย์ตั้งแต่มนุษย์ถือกำเนิดขึ้นแรกๆ โดยเราจะเห็นได้จากภาพแกะสลักหินบางภาพ ที่มีอายุกว่า 200,000 ปี ที่ถูกพบในอิตาลี มีลักษณะคล้ายนักบินอวกาศในปัจจุบันนี้ นี่ยังไม่รวมงานศิลปะของชาวอียิปต์โบราณ และเมโสโปเตเมีย ที่แสดงให้เห็นถึงภาพยานอวกาศ และเทคโนโลยีชั้นสูง 14. การประเมินสถานการณ์ การประเมินสถานการณ์ คือชื่อของเอกสารลับที่ถูกพิมพ์โดยกัปตันกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ในปี 1948 โดยพูดถึงการเผชิญหน้ากับจานบินจากต่างดาวที่สามารถหายไปได้ในพริบตา โดยเขาได้ระบุว่าวัตถุเหล่านี้เกิดจากเทคโนโลยีที่ไม่รู้จักหรือไม่สามารถระบุได้ เป็นไปได้ว่ามันอาจจะมาจากนอกโลก 15 TR3 Black Manta เป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังปิดบังเรื่องการเก็บยานมนุษย์ต่างดาวเอาไว้หรือไม่ นักทฤษฎีเชื่อว่ารัฐบาลสหรัฐได้ทำการใช้วิศวกรมือดีจำนวนมาก เพื่อทำการศึกษาจานบินเหล่านั้น และสร้างจานบินขึ้นมาเป็นของตัวเองในโครงการที่เรียกว่า TR3 Black Manta หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ จานบินสามเหลี่ยมสีดำ 16 นักบินอวกาศที่หายไป ทฤษฎีที่ชื่อ Lost กล่าวว่ายูริกาการิน ไม่ใช่มนุษย์คนแรกที่ขึ้นไปสู่อวกาศ แต่แค่เป็นคนแรกที่อยู่รอด และกลับมาได้ทั้งที่ยังเป็นๆ แตกต่างจากนักบินอวกาศรุ่นพี่ของเขาที่ไม่เคยรอดชีวิตกลับมา และไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องของพวกเขาในอวกาศแน่นอน ทฤษฎีนี้ฟังดูน่าเชื่อถือ เพราะจริงหรือการส่งมนุษย์ขึ้นไปอวกาศครั้งแรกของรัสเซีย จะไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารอื่นๆ ได้ทาง Facebook Fanpage และ Facebook ส่วนตัวของแอดมินที่ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ข้อมูลที่แอดนำมาเสนอ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่ถูกต้อง ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มข้อมูล แชร์ความรู้กันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ